สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวแวนเดอร์สันเสริมแบ็คขวาเตรียมพร้อมหากเทนต์อำลาถิ่นแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจแวนเดอร์สันแบ็คขวาดาวรุ่งชาวบราซิลในวัย ยี่สิบสาม ปีของ อาร์ เอส โมนาโกโดยเล็งเห็นว่าเป็นตัวแทนที่เหมาะสมหากเทนต์อเล็กซานเดอร์โนตัดสินใจย้ายออกจากสโมสรนะครับ ข่าวลือเทนต์ย้ายทีมจุดประกายการล่าตัวแทน อนาคตของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนท่ามกลางกระแสข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับความสนใจจากเรอัลมาดริด ที่ต้องการคว้าตัวแบ็คขวาชาวอังกฤษรายนี้ไปร่วมทัพสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้ลิเวอร์พูลเริ่มมองหาตัวเลือกอื่นๆเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการเสียเทนต์อเล็กซานเดอร์โนซึ่งเป็นกำลังสำคัญของทีมลิเวอร์พูลมานาน แวนเดอร์สันคือตัวเลือกที่ใช่หรือเปล่า แกมเบลลี่นะครับนักข่าวฟุตบอลชื่อดังเปิดเผยกับ Rising the Kop ว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจแวนเดอร์สันและเจเรมี่ฟิมปงโดยมองว่าแวนเดอร์สันมีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่จะประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีก พวกเขากำลังตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แกมเบลลี่กล่าว เจเรมี่ฟิมปงก็เป็นผู้เล่นที่พวกเขาชื่นชอบมากแต่ยุโรปส่วนใหญ่ก็ชอบเช่นกันผมรู้ว่าพวกเขาได้ตรวจสอบแวนเดอร์สันแล้ว พวกเขากำลังมองไปรอบๆและดูว่ามีตัวเลือกอื่นอะไรบ้าง และพวกเขาก็ได้ทำงานของพวกเขาเกี่ยวกับเขาแล้วพวกเขารู้ว่าเขามีพร้อม เบลลี่ยังเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเคยให้ความสนใจแวนเดอร์สันมาก่อน ตั้งแต่สมัยที่เขายังไม่ได้ย้ายมาสู่ อาร์ เอส โมนาโกที่น่าสนใจคือพวกเขาเป็นหนึ่งในสโมสรที่จับตามองดูเขาก่อนที่เขาจะมาถึงโมนาโกเบลลี่กล่าวพวกเขาตัดสินใจที่จะไม่เลือกเขาในตอนนั้นแต่เขาปรับตัวได้ดีกับฟุตบอลยุโรปและผมคิดว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของการสนทนาอย่างแน่นอน เทนต์อเล็กซานเดอร์โนย้ายออกไปและพวกเขาก็ต้องหาใครสักคนเข้ามาช่วยเติมเต็มช่องว่าง จุดเด่นของแวนเดอร์สันแวนเดอร์สันเป็นแบ็คขวาที่โดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับมีความเร็วแข็งแกร่งและความสามารถในการเติมเกมรุกสร้างสรรค์โอกาสรวมถึงครอสบอลได้อย่างแม่นยำด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีแวนเดอร์สันยังมีโอกาสพัฒนาฝีเท้าได้อีกมากและการได้เล่นให้กับสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลจะช่วยยกระดับและเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเขาอย่างแน่นอน อนาคตของเทนต์อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังคงหวังที่จะรั้งตัวเทนต์อเล็กซานเดอร์โนให้อยู่กับทีมต่อไปโดยนักเตะรายนี้ถือเป็นกำลังสำคัญและเป็นขวัญใจของแฟนบอล เทนต์อเล็กซานเดอร์โนมีสัญญาผูกมัดกับลิเวอร์พูลถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นและยังไม่มีท่าทีว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ทำให้เรอัลมาดริดยังมีความหวังที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีม บทสรุปนะครับการคว้าตัวแวนเดอร์สันจะเป็นการเสริมทัพที่ชาญฉลาดของลิเวอร์พูลเพื่อเตรียมความพร้อมกับอนาคต และเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมอย่างไรก็ตามยังคงต้องรอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะตัดสินใจอย่างไรในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะที่จะถึงนี้นะฮะ ก็เอาเป็นขั้นตอนลำดับก่อนนะครับถ้าหากต่อสัญญาฉบับใหม่เทนได้ก็คงจะไม่ซื้อเวนเดอร์สันนะครับเอาง่ายๆก็ต่อให้มันได้แล้วกันนะจ๊ะ สื่อฝรั่งเศสโหมลิเวอร์พูลติดต่อเอเย่นต์เพลย์เมคเกอร์ลียงแล้ว เลกิปนะครับสื่อดังของประเทศฝรั่งเศสรายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อหาตัวแทนรายันแชกี้เพลย์เมคเกอร์ของโอลิมปิกลียงถึงความเป็นไปได้ในการสัญญาเข้าร่วมทีมแล้วนะครับลียงลงเป็นยิงนะครับต้นสกัดของนักเตะกำลังเจอปัญหาทางด้านการเงินและเสี่ยงต่อการโดนปรับตกชั้นซึ่งปัจจุบันพวกเขารั้งอันดับที่ห้าในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสแต่ต้องเจอปัญหาใหญ่เมื่อหนี้สินของสโมสรพุ่งแตะหลักถึงห้าร้อยแปดล้านยูโร พวกเขาจะตกชั้นหากไม่สามารถแก้ปัญหาทางด้านการเงินได้ก่อนจบฤดูกาลนั่นทำให้ลียงต้องปล่อยตัวนักเตะหลายคนออกไปเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว ชากี้คือหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมและมีการย้ายทีมมากที่สุดโดยลิเวอร์พูลติดตามสถานการณ์ของนักเตะแบบไม่ห่าง ลียงอยากจะเก็บชากี้และมาลิกโฟฟาน่าเอาไว้เพื่อลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าแต่สถานการณ์การเงินของพวกเขาอาจทำให้พวกเขาต้องยอมปล่อยตัวรวมถึงนักเตะทุกคนภายในทีมด้วย ทีมดังจากฝรั่งเศสตั้งค่าตัวของไชกี้เอาไว้ที่ประมาณแค่ยี่สิบห้าล้านยูโรโดยการนี้เขายิงแล้วสองลูกกับอีกสามแอสซิสต์จากการลงสนามสิบเอ็ดเกม เช่นกันนะครับว่าดาวเตะในวัยยี่สิบปีก็อยากย้ายไปเรอัลมาดริดแต่พวกเขาไม่ได้สนใจสัญญากับไชกี้ในตอนนี้ขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงอาจกลับให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะฮะ มีใครบ้างซาลาเผยชื่อสี่นักเตะไอดอลในดวงใจตลอดกาล โมเมดซาลานะครับปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลเปิดเผยรายชื่อสี่ตำนานนักเตะในดวงใจรวมถึงฟรานเชสโก ต็อตติอดีตเพื่อนร่วมทีม อาร์ เอส โรม่าผมชอบแนวทางการเล่นของโรนัลโดตำนานบราซิลและซีดานกับต็อตติคนเหล่านี้คือคนที่ผมชอบดูพวกเขาแค่ enjoy ไปกับเกมซาลากล่าวคริสเตียโนโรนัลโดก็เป็นหนึ่งในคนที่ผมดูตอนเริ่มต้นเล่นในยุโรปคุณเห็นวิธีเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในวงการฟุตบอลซึ่งมันเข้มงวดมากแนวทางที่เขาดูตัวเองคุณสามารถมองเห็นได้ทุกอย่างจากตัวเลขของอายุของเขานี่คือคนที่ผมเฝ้าดูตอนที่ผมยังเป็นเด็กและผมว่าจะได้เล่นกับพวกเขาสักเกมหรือเป็นเหมือนกับพวกเขาในสักวันใดวันหนึ่งผมมีโอกาสที่ดีที่เล่นกับต็อกติและผมก็เล่นกับเขาที่กรุงโรมนานถึงสองปีมันคือช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อเอาจริงๆเขาสุดยอดมากเลยนะเทคนิคของเขาโคตรสุดเลยและเขายังคงเป็นคนที่ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกัน ห้าแข้งลิเวอร์พูลที่พัฒนาขึ้นในยุคของอาร์เนอร์สล็อตการเข้ามาของอาร์เนอร์สล็อตนอกจากจะสานงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วยังมีแข้งลิเวอร์พูลหลายคนที่พัฒนาไปได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันหลังจากอาร์เนอร์สล็อตเข้ามาสานงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปในถิ่นแอนฟิลด์ฤดูกาลนี้ทางด้านอาร์เนอร์สล็อตที่คุมทีมลิเวอร์พูลไปแล้ว สิบเจ็ด เกมในทุกรายการก็พิสูจน์ความสามารถให้ The Kop ได้เห็นในระดับหนึ่งด้วยการพาลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรูปแบบลีกเฟสนอกจากนี้ในศึกคาราคัพลิเวอร์พูลก็ไปได้ไกลถึง แปด ทีมสุดท้ายด้วยเช่นกัน มาดูกันว่าในทีมลิเวอร์พูลชุดนี้มีแข้งรายใดที่ยกระดับการเล่นให้เป็นสุดยอดนักเตะในการเข้ามาของกุนซือชาวดัตช์รายนี้กันบ้างคนแรกนะครับอิบราฮิมาโกเนเต้คนที่สองเคอร์ติสโจนคนที่สามลุยดิอาร์ตคนที่สี่โคดี้กัตโปและคนที่ห้าไรอันสกาเฟนแบกก็สุดยอดไปเลยนะครับสำหรับห้าคนนี้นะครับฤดูกาลนี้ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't.